ลวดลายที่งดงามวิจิตรบรรจงของกริชตันยงแห่งปัตตานีนั้น นอกจากจะเป็นตำนานที่เล่าขานมานานกว่าศตวรรษแล้ว เรื่องราวและลวดลายที่ปรากฏบนกริชทุกเล่ม กลับมากด้วยคุณค่า และความหมายที่ลึกซึ้ง เกินกว่าจะคาดคิด
ครับกริชนอกจากจะเป็นสตราวุธหรือว่าสตราภรณ์แล้วกริชนี้ยังมีความสำคัญในแง่ของการประกอบพิธีกรรม
พิธีกรรมการสร้างกริชในโบราณนะครับก็จะสร้างตามความเชื่อทางศาสนาคือเริ่มตั้งแต่พราหมณ์ฮินดูแล้วก็มาเรื่องของพุทธนะครับแต่เมื่อมาเป็นช่วงปัตตานีดารุสลามแล้วพิธีกรรมอันนั้นก็ได้ยกเลิกไปนะครับคงเหลือเฉพาะต้องใช้คาถาในเรื่องของอัลกุรอานนะครับในการประกอบการทำกริชนะครับ
เป็นสัตราวุธเป็นเครื่องรางของขลังลักษณะนั้นนะหรือไม่ก็ตีเป็นเป็นกิจประจำตระกูลไว้เลยสมัยก่อนรวมถ้าว่าของเจ้าเมืองก็ตีแบบหนึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็ตีแบบหนึ่งกิจทั่วไปนี่ก็จะมีเก้าคดเจ็ดคดห้าคดก็จะส่วนใหญ่เป็นเลขคี่เลขคี่หมดเลยสามคดมากที่สุดก็ยี่สิบกว่าคดสามสิบกว่าคดก็มีสามสิบสองก็มีแต่ดูยากหน่อยแต่กริชที่หายากนี้ที่เขาส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีกริชกริชสามคด
ในสมัยโบราณนั้นเล่ากันว่าทุกบ้านจะมีกริชอย่างน้อยเจ็ดเล่ม แต่ในปัจจุบันแม้กริชจะเริ่มเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจ แต่จำนวนของกริชที่มีอยู่กลับเหลือน้อยจนน่าใจหาย
เกือบทุกครอบครัวในอดีตจะมีกริชนะครับประจำบ้านแล้วก็วันนี้กริชก็ได้รับความสนใจนะครับอของคนไม่ว่าจะเป็นพุทธมุสลิมนะครับก็สนใจในเรื่องของกริช
แต่ทันตรงตรงที่ว่าช่วงนั้นถ้าไปตามบ้านบ้านจะมีเกือบทุกบ้านสามสี่เล่มจะมีเกือบทุกบ้านเลยกิจจะมีเกือบทุกบ้านแต่เดี๋ยวนี้ถ้าไปแล้วไม่มีแล้วของดีของเราน่าจะเก็บไว้มันไม่มีมันมันไม่มีผลต่อการเมืองไม่มีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลไม่มีผลต่อประเทศชาติคือที่อื่นที่อื่นที่เราไปดูเขาอยากคือถ้าเรามาคิดจากอนุรักษ์ที่หลังทางด้านของไม่มีแล้วไม่ต้องไปหามันสายไปแล้วแต่ตอนนี้ถ้าคิดจะอนุรักษ์ยังพอมีพอเก็บได้แต่ว่าต้องต้องใช้ทุนมากเพราะว่าต้องต้นใหญ่ไปอยู่ในในในทุนหมดแล้วสมัยก่อนเล่มละห้าร้อยพันเดียวก็ของสวยๆหน่อยประมาณสองสามพันแต่เดี๋ยวนี้เป็นแสนก็มีฮะ <laughs> เป็นแสนเป็นแสนเฉพาะกิจกิจถ้าว่าประเภทที่ว่าเขา มีน้อยกิจ ปักเพกา หรือว่าภาษาอิสลามว่า กิจเบกอกิจเบกอเนี่ย ของผมมีอยู่เล่มเดียวกิจเบกอ เขาก็มาขอซื้อหลาย หลายรอบแล้วหลายคนแล้วผมไม่ปล่อยแต่ถ้าผมจะขาย ของทุกชิ้นทุกส่วนทุกอันต้องอยู่ปัตตานี
ดังนั้นการอนุรักษ์กริชโบราณให้อยู่คู่กับผืนแผ่นดินปัตตานีจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรตระหนักและเห็นถึงความสำคัญ
อิทธิพลการใช้กริชเนี่ยตั้งแต่ เขาว่านครศรีธรรมราช ก็คือใช้กริชตายงเหมือนกันแต่นั้นกริชจะเป็นหัวโล้น มันมันลายนั้น ไม่ค่อยจะมี คือล้นๆแต่ยังเขาโครงก็ยังใช้เหมือนเดิม อาจจะว่ากริช ตายงรุ่นแรกอาจจะอยู่ที่นครก็ว่าได้รุ่นแรกๆอยู่ที่จะนะเพราะมันไล่ลงมาจะ นครสงขลาจะนะมาถึงปัตตานี คือตั้งแต่อาณาจักรลังกาสุกะศรีวิชัยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็สู่ปัตตานีดารุสลามเนี่ย กิจตัวนี้ก็ เปลี่ยนวิถีชีวิตคนเปลี่ยน ลักษณะของกิจ เปลี่ยนการใช้ การใช้งานก็ว่าได้ ครับ
เพราะอย่างที่เราทราบว่ากริชนี้เป็นอาวุธประจำกายของชาวใต้เริ่มตั้งแต่คอคอดกะระนองลงมานี่ชาวใต้ทั้งทั้งชัยยานะครับทั้ง นครหรือตามพรลิงในอดีตจนถึงข้างล่างนี่เขาจะมีกริชกันใช้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนั้นเมื่อความสัมพันธ์ของ ทางมาลายูนะครับมีความสัมพันธ์กับอยุธยานะครับชาวชวานี่มีความสัมพันธ์กับอยุธยาเราก็จะสังเกตเห็นว่าในภาพของทางประวัติศาสตร์นั้นโกษาปานก็เหน็บกริชนะเหน็บกริชเหมือนกัน
การใช้กริบในกริบก็มีขนบธรรมเนียมประเพณี คนปัตตานีก็จะเหน็บด้านหน้า คนชวาก็จะเหน็บด้านหลัง บาหลีก็จะเหน็บบนบ่า คือเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนกริชนั้นเป็นมายังไงเกิดตรงไหนถ้าเกิดที่ปัตตานีก็ต้องใช้ขนบธรรมเนียมปัตตานี
นกเปอกากาเนี่ย เขาเอาเป็นสัญลักษณ์เขาว่าเปอกากาเปอตานีหรือเปอกากอเปอตานีหรือว่า นก เป็นสัญลักษณ์ของเมืองลังกาสุกะในสมัยนั้น ลังกาสุกะเนี่ยพอมาสมัยอีกสมัยหนึ่ง เจ้าเมืองเขา ก็ได้ รับ อิสลามขึ้นมาพอได้รับอิสลามก็จะได้เปลี่ยนชื่อและก็ย้ายเมืองอะไรต่ออะไรเป็น เป็นเมืองปัตตานีดารุสลามขึ้นมาพอปัตตานีดารุสลามขึ้นมาเขาก็เอารับ ศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิม ของฮินดูพราหมณ์ที่ว่าเป็นเดวาปกากาเป็นนก พังกะเนี่ยก็มีการเปลี่ยน รูปโฉมขึ้นมาส่วนหนึ่ง อย่างเช่นว่า แขนขาอะไรต่ออะไรเนี่ย เส้นผมอะไรต่ออะไรนี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ให้ไปให้เป็นรูปทรง เป็นตายงเป็นรูปตายงหรือ ปกากาเนี่ย ในส่วนที่ มุสลิมเขาทำได้
คือวิวัฒนาการการใช้กริชเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเขาว่าเขาเป็นฮินดูอันนี้ในแง่ของประวัติศาสตร์นะครับพอมารับอิสลามแล้วแล้วก็ คือปรับใช้ทั้ง ให้มันตรงวัตถุตามหลักศาสนาอย่าให้เหมือนรูปเคารพ แล้วก็ใช้ได้ตามหลักศาสนาเพราะเราก็ผ่านอุลามะหรือว่าโต๊ะอาเลมเนี่ยหลายๆท่านมาดูหัวกริชก็ ว่าใช้ได้แล้วขนาดนี้ สวยแล้วเพราะหัวกริชเนี่ย มันต้องคงตบะของมันไว้เพราะมันหนึ่งก็เป็นสัตตาวุธมันต้องคงความเป็นบารมีความดุดัน
แต่ถ้าเราทำในทางที่ดีนะและก็มีประโยชน์ กับตัวเองครอบครัวสังคม กับศาสนา หรือมีประโยชน์ทางวัฒนธรรม ที่เราอาจจะ อนุรักษ์และก็ <coughs> ยังคงไว้ เป็นสิ่งที่ไม่ขัดกับหลักศาสนาอิสลามไม่ผิดกับ กฎหมายบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ น่าจะ ทำ วัฒนธรรมท้องถิ่นของเราก็ไม่ได้ผิดอะไรของที่ไม่ขัดกับหลักศาสนาอย่างเช่นว่ากริชเนี่ยกริชมันก็ไม่ได้ผิดอะไรในในในทัศนะของผมก็คือว่า เราก็พยายามทำในสิ่งที่ทำได้ ฉะนั้น การทำกริชเนี่ยเราน่าจะหนุนเสริมส่งเสริมให้เกิดและก็ให้มีให้ยั่งยืนนั้นทำอย่างไรแล้วก็มีตำรงตำรา มี มีหลักสูตรสอนใน สามในในวิชาสามัญในโรงเรียนสามัญแล้วก็เรามีหลักสูตรเฉพาะคู่มือการทำกริชอะไรของศูนย์เรียนรู้ตำบลตะละลอซึ่งเราก็จัดทำคู่มือ รวบรัดเบ็ดเสร็จเร็วๆสามารถที่จะเรียนและก็อ่านง่ายและก็ทำได้ง่ายขึ้นมาสิ่งเหล่านี้นะฮะเราก็พยายามทำขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับ ความต้องการ ของเยาวชน และก็ปัญญาชนในการที่จะมาศึกษาเรียนรู้ทั้งระดับ อนุบาลถึงระดับมหาลัย สิ่งเหล่านี้นะฮะ อาจจะทำให้เรื่องกริชของเราเนี่ยยังคงอยู่และก็เผยแพร่ และก็ทำทำแล้วมันยั่งยืนนะฮะ
ครับเรามีศูนย์แหล่งเรียนรู้ชุมชนคือ ผลิตกริชใหม่ขาย เก็บกริชข้าวกริชโบราณเข้าพิพิธภัณฑ์เรามีพิพิธภัณฑ์เล็กๆทำในบ้านนะครับอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลา คือตะลอฮัลลอหมู่ที่สี่นี่ตรงนี้ ตัวฮัลลอหมู่ตัวฮัลลอหมู่ห้านี่คือโรงผลิตกริชกับอาอาซ่องหมู่สี่ผลิตโรงผลิตแล้วก็ที่อาซ่องหมู่หนึ่งเนี่ยเป็นที่ เก็บ กริชโบราณ
คุณค่าของกริชนั้น ไม่ใช่เพียงศาสตราวุธหรือของสะสมที่มาตรวัดทางสังคม กำหนดคุณค่าเป็นอัตราตัวเลขบนธนบัตร แต่คุณค่าและจิตวิญญาณที่แท้จริงของกริชนั้นกลับอยู่ที่คุณธรรมของผู้ครอบครองเป็นเจ้าของนั่นเอง
ครับเราดูกริชก็ต้องดูเหมือนกระจกเราต้องดูหลายๆด้านนะครับมันมีด้ามที่ว่ามันสวยงามแล้วก็มีด้ามที่ว่า ไม่สวยแล้วก็เลือกมาที่ด้านที่สวยงามที่ไม่ขัดกับหลักศาสนา แล้วว่าที่เขาคัดมาว่ากลั่นกรองว่าดีแล้ว มาเก็บไว้ ครับคนเราก็เหมือนกันจิตใจคนก็เอาส่วนดีเอาส่วนดีไปก่อนทุกอย่างมันจะดีไปเองครับ